กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fighting Path เล่นผ่านแพลตฟอร์ม x7game ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครมาใหม่ครับผมตัวละครยามาโตะนะครับ ทาง x7game นะครับผมจะมีการอัปเดตภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนามเข้ามาใหม่นะครับ ตัวเกมจะมี patch ภาษาไทยเร็วๆนี้นะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูตัวละครมาใหม่กันเลยครับผมมาตัวละครยามาโตะครับมาที่ตู้กาชาตรงนี้ครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด นี่เลยครับผมตัวละครยามาโตะนะครับ มาใหม่สดๆซิงๆเลยนะ กิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาถึงวันที่ 19 มีนา ใครที่ยังไม่มีอยู่ในทีมก็สามารถเข้ามาสุ่มหาได้นะทุกคนสำหรับตัวละครยามาโตะนะครับ ในการสุ่มหานะครับจะไม่ออกเป็นตัวละครนะทุกคนมันจะออกเป็นเศษนะเห็นไหมเศษตรงนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 6 เศษนะ rate ในการออกก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไปวัดกันที่ดวงนะ ผมลองสุ่มดูมันก็ออกง่ายนะครับ ส่วนมากมันจะออกแค่ชิ้นส่วน 2 3 นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใครนะครับผมสุ่มได้พวกชิ้นส่วน 6 ขึ้นไปก็ถือว่าดวงดีนะ มันจะให้เรารวบรวมชิ้นส่วนนะครับ จนครบ 50 ชิ้นนะ ถึงจะได้ตัวละครยามาโตะ1ตัวนะครับทุกคน ก็จะมีกิจกรรมการท้าทายอยู่นะทุกคนที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมี 4 กิจกรรมนะให้เรากดท้าทายนะครับ ทุกคน ตรงนี้เลยนะอันนี้ผมท้าทายไม่ได้นะ นี่ครับผมของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะ เราสามารถทดลองเล่นตัวละครได้นะครับ มาที่ดัมเบลตรงนี้ครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับผมให้เราทดลองนะครับ อันแรกอันนี้จะเป็นการฝึกหัดการใช้ท่าโจมตีใช้ skill อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ เราก็จะได้เศษตัวละครยามาโตะมานะครับ อันที่ 2 ตรงนี้นะผมการทดลองตัวละครเลยนะครับ ตรงนี้ระบบจะให้เราทดลองตัวละครนะครับ จะต่อสู้กับลูฟี่นะ ตรงนี้ก็จะได้รับเศษตัวละครเหมือนกันนะครับ โอเคผมกดทดลองไปเลยแล้วกัน มาแล้วครับผมยามาโตะของเรานะครับ อันนี้เราทดลองเล่นได้นะทุกคนลองดูครับ ต่อสู้กับลูฟี่นะครับผมอันแรกผมขออนุญาตพุ่งหนีก่อนมาครับผม skill แรกครับผมนี่ครับผม combo โคตรสุดยอดเลยครับผมสำหรับยามาโตะนะพุ่งหลบก่อนพุ่งหลบก่อนนะครับไม่อยากบวกกับมันนะเดี๋ยวติด skill combo ของลูฟี่เดี๋ยวจะไม่ตกพื้นนะคนใช้ skill support ไปครับผมมาโก้นะผมว่ายามาโตะน่าจะเป็นตัวละครสาย DPS นะครับกดใช้ skill 2ไปครับผมนี่ครับผม combo มาครับนี่ครับโจมตีธรรมดาไป นี่ครับผมร่างไฮบริดครับมาแล้วครับผมร่างไฮบริดนะครับถ้าเราใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมี skill น้ำแข็งขึ้นมานะ นี่ครับผมเป็นไงครับ combo ครับรัวๆครับผม ลูฟี่ครับตูดไปถึงพื้นเลยนี่ครับใช้มาโก้ไป อันนี้เรา รอ skill cooldown ก่อนนะ อย่าไปบวกกับมันนะครับวิ่งหลบก่อนวิ่งหลบก่อนใครมีพุ่งก็ให้พุ่งแบบรวดเร็วเลยนะนี่ครับผมเห็นไหม skill ก็จะเปลี่ยนเป็น skill น้ำแข็งนะทุกคนจะมี ultimate ขึ้นมานะ บอกเลยครับผมโคตรแรงนะ skill ของยามาโตะร่างไฮบริดนะครับ skill ของยามาโตะนะครับผมมันจะ combo ให้เองเลยนะตามที่ระบบมันเรียงให้เลยนะครับกดใช้ ultimate ครับผมติดไหมอ้าวติดครับผมมาแล้วครับผม ultimate ของยามาโตะครับ เรียบร้อยครับผมแรงจัดๆเลยนะ ถ้าเราเอาชนะลูฟี่ได้นะครับเราจะได้รับของรางวัลพวกนี้นะครับสามารถรับได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะ อันบนนี้จะเป็นการฝึกหัดนะทุกคนฝึกการใช้ skill การโจมตีอะไรต่างๆนะกดทดลองได้ครับผม เจอกันที่ลานประลองนะครับมาแล้วนะกด skip ได้ไหมไม่ได้นะนี่ครับผมให้เราโจมตีนะครับทำตามที่ระบบเกมมัน สอนเลยนะนี่กดโจมตีนะครับผมกดไม่ติดครับทุกคนไงวะ กด1ครั้งแล้วก็กดค้างหรือเปล่า ลองกดดู กดยังไงวะกดย้ำๆเหรอ กดอ๋อ กด2ทีแล้วก็กดค้างไว้อันนี้จะเป็นการสอนการโจมตีปกติของยามาโตะนะครับทุกคน กดติ๊กๆไปก่อนเลยนะต่อไปครับผมนี่ครับปลดล็อก skill แล้วนะครับมาดู combo skill ของยามาโตะนะทุกคน อันนี้สำคัญนะถ้าใครได้ตัวละครยามาโตะมานะครับสามารถเข้ามาฝึกหัดหรือว่าฝึกใช้ skill ในส่วนนี้ได้นะทุกคนเราจะรู้ว่า combo มันใช้ combo ยังไงนะครับผมสำหรับตัวละครยามาโตะนะมันจะมี skill ในการ combo กันอยู่นะครับปลดล็อก skill ร่างไฮบริดครับผมนี่เลยนะครับร่างไฮบริดนะครับตามที่ผมบอกตอนที่ผมทดลองต่อสู้กับลูฟี่นะมันจะเปลี่ยน skill นะครับผมจากสายฟ้าสีม่วงนะครับผมเป็น skill น้ำแข็งนะใช้ skill combo ไปเรื่อยๆนะครับมันจะปลดล็อก skill เป็น skill น้ำแข็งเองนะมันจะมี combo skill มันอยู่นะทุกคน นี่ครับเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนเป็น skill น้ำแข็งนะ โคตรโหดนะ skill น้ำแข็งนะครับผม combo ทุก skill เลยนะถ้าเรา กดใช้นะครับผมเป็น step ของ skill มันนะนี่ครับเห็นไหมตามที่ระบบเกมมันสอนนะเห็นไหมครับนี่เห็นไหม โคตรโกงนะนี่ครับผม skill นี้โคตรแรงนะ นี่ครับผมมาแล้วครับผม ultimate นะปลดล็อกมาแล้วลองใช้ดูครับผมนี่ มาแล้วครับผม ultimate ของยามาโตะครับโคตรแรงเลยนะสกิลนี้ถ้าเลือดครึ่งหลอดนะครับผมว่ามีตายแน่นอนนะผมว่า สกิลโหดจัดครับผม เรียบร้อยครับผมคิดเลยนะต่อไปมันจะให้เราต่อสู้กับลูฟี่นะสกิลมีให้เราใช้เยอะมากนะทุกคนนะอยู่ที่ step ที่เราเล่นด้วยนะถ้าใคร combo skill แบบเข้ามือแล้วก็โหหวานเจี๊ยบครับผมใช้สกิล combo นะครับผมศัตรูนะตูดไปถึงพื้นเลยนะเรียบร้อยครับผมชนะแล้วนะครับนี่ยามาโตะ ร่างไฮบริดนะครับโคตรโหดเลยนะ พอเราชนะก็จะได้รับของรางวัล ของรางวัลก็สามารถรับได้แค่1ครั้งนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากทดลองนะครับผมตัวละครยามาโตะดูนะลองมาทดลองตรงนี้ดูนะครับนะมาลองใช้สกิลกดสกิลให้มันเข้ามือก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดเอาเนาะอันนี้ก็น่าจะเติมเยอะอยู่นะผมว่านะครับเพราะว่ามันต้องเก็บ ชิ้นส่วนตัวละครใช่ไหมครับผมจนถึง50ชิ้นนะถึงจะปลดล็อกนะครับยังไงก็รอทาง x7game อัปเดตนะครับพวกภาษานะภาษาไทยอังกฤษเวียดนามนะครับตอนนี้ก็มีอยู่หลายเกมนะครับผมที่มี patch ภาษาไทยนะครับลองไปเล่นดูนะไม่ว่าจะเป็นเกม Naruto The Ultimate Ninja แล้วก็ Uncle Coming นะครับเกมพวกนี้ก็มีภาษาไทยนะที่ผมทำรีวิวไปนะครับแล้วก็อีกหลายๆเกมนะครับผมที่มี patch ภาษาไทยนะครับเล่นผ่าน x7 Game นะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมอยากเล่นเกมนี้นะครับผมมีคลิปสอนการดาวน์โหลดการติดตั้งอยู่นะครับแล้วก็รีวิวระบบเกมอยู่นะที่ผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นเกม One Piece Fighting Path นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ